ลุงทิพย์เกลื่อนวันอายุ 68 ปี คนพื้นที่โอ้ต้องเชื่อลองฟังแล้ว คนพื้นที่เล่าเนี่ยบอก โอ้ยเบิร์ต กั้งหางแดงมันขึ้นปีละครั้งลูก นี่พอรู้ข่าวปีนี้ขึ้นเยอะนะนี่จะมาจับกับเขาบ้างเนี่ยนะ ไอ้กั้งหางแดงมันจะแทรกตัวอยู่ในทรายนะเบิร์ตมันแทรกอยู่ในทราย แล้วพอมันร้อน ข้างล่างร้อน
ครับ
มันต้องโผล่ขึ้นมาผิวน้ำมาหายใจ
อืม
แล้ว2-3 วันนี้อากาศร้อนมาก กั้งหางแดงก็เลยเยอะ ลุงทิพย์จะพูดเพิ่มนิดนึงดอม
ครับ
ก็เหมือนเบิร์ดร้อนอ่ะ
อืม
เบิร์ดร้อนเบิร์ดก็ต้องขึ้นไปเล่นน้ำ
เออ
แล้วมาหายใจหน่อย
ครับ
ไม่น่าจะใช่แล้วนะ
ใช่ใช่ลุงทิพย์เล่าต่อบอกว่า
<chuckles> ลุงไม่น่าจะพูดอย่างนั้นนะ
น้ำแข็ง
อ่า
ทอดกระเทียมนะหลานเอ้ย
เออ
ทอดกระเทียมให้มันกรอบนะ
เป็นแกล้มนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยหนึ่งได้ไหมเออ
ได้แล้วเคี้ยวทั้งตัว
ครับ
โอ้
โอ้โหนี่เขาบอกรสชาติดี
โอ้เปลือกก็กินได้ใช่ไหม
ได้ไม่แพ้กุ้งมาเปลือกมันอ่อนเปลือกมันนิ่มกุ้งนะครับหรือว่าปูเลย
ครับ